อ๋อสวัสดีครับน้องครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาดูกันต่อครับกับ SMP gaoranger ครับโดยในวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นลูกเล่นหลักของหุ่น gaoranger กันนั่นคือการเปลี่ยนชิ้นส่วนนั่นเองนะครับซึ่งในวันนี้ครับเราจะมาดูกันกับร่างหลัก 2 ร่างด้วยกันเนอะร่างแรกครับคือ Gao King Striker นั่นเองครับซึ่งเป็นร่างที่เคยโผล่ในเรื่องมาแล้ว ส่วนอีกร่างหนึ่งครับเป็นร่างที่มีภาพออกมานะแต่ไม่เคยโผล่ในเรื่องก็คือ Gao Cracker นั่นเองครับ ซึ่ง 2 ร่างนี้จะเป็นยังไงบ้างนะรวมถึงร่างอื่นที่เราจะเล่นกันด้วยจะเป็นยังไงบ้าง เรามาเริ่มทำการรีวิวเลยครับผม โอเค เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเรามาเริ่มจาก Gao Cracker กันก่อนดีกว่านะครับผม Gao Cracker ครับคือร่างที่เกิดจาก gaomuscle นะครับผม ถอดแขนแบร์กับโพล่าออกนะครับ แบบนี้ โอเค จากนั้นครับเราจะนำส่วนแขนที่เป็น tiger แล้วก็ shark ใส่เข้าไปนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราถอดก่อน ถอดค่อนข้างยากนิดนึง โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ แบบนี้ทั้งสองฝั่งชุบหนึ่งข้าง แล้วก็สองข้าง นะครับโอเค ร่างนี้ครับมีชื่อว่า Gao Cracker นั่นเองครับ ซึ่งเอาตรงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าอย่างแรกเลยคือส่วนขานะครับ จะต้องทำการเปลี่ยนร่างเป็นไบสันด้วย แต่ว่าเนื่องจากว่ามันต้องแกะเยอะมากเลยผมเลยจะไม่ขอเปลี่ยนแล้วกัน ร่างนี้ครับก็คือ Gao Cracker Striker นั่นเองแล้วกันเนอะเอาเป็นแบบนี้แล้วกัน ร่างนี้ครับเป็นร่างที่โผล่ใน Official Book ของ gaoranger นะครับ แต่ว่าร่างนี้เนี่ยไม่เคยใช้ในเรื่องแต่อย่างใดครับ แล้วก็ไม่รู้ครับว่าร่าง Gao Cracker ร่างนี้ครับจะมีความสามารถอย่างไรนั่นเองนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับกับ Gao Cracker นะครับก็เห็นว่าเป็น gaomuscle ที่เปลี่ยนแขนเป็น Gao Tiger แล้วก็ Gao Shark นั่นเองนะครับโอเคร่างแรกจบไปนะที่มาดูกันกับร่างที่2แล้วกันนะครับ ร่างที่2ที่จะมาดูกันวันนี้ครับคือ Gao King Striker นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเป็นการประกอบร่างที่ง่ายมากนะครับ อย่างแรกเลยอ่ะเอาแขนสองข้างกลับมาก่อน นะครับดึงยากนิดนึงโอเคเรียบร้อยชึบ โอเคจากนั้นฝั่งของ Gao King เขาทำการถอดส่วนกาโอไบสันออกนะครับเป็นในรูปแบบนี้ ดึงออกมา แล้วก็ส่วนของ gaomuscle นะครับถอดส่วนที่เป็น part Striker ออกแบบนี้วางไว้ก่อน แล้วก็นำ part นี้ครับใส่ให้กับกาโอคิงนั่นเองนะครับใส่เข้าไปชึบแบบนี้ เท่านี้ครับก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับกับ Gao King Striker นั่นเองนะครับผม ซึ่งร่างนี้ครับถูกใช้ขึ้นครั้งแรกเลยผมจำไม่ผิดนะ เป็นตอนที่ต่อสู้กับกาโอฮันเตอร์นะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยกาโอไบสันครับบาดเจ็บสาหัสมากนะครับผมจากการต่อสู้ก็เลยทำการใส่กาโอไรโนกับกาโอมาดิโลเข้ามาเป็นส่วนขาเองครับกลายเป็นร่างกาโอคิงสไตรเกอร์นั่นเองครับถามว่าร่างนี้ทำอะไรได้บ้างครับต้องบอกกันว่าความสามารถหลักของร่างนี้ครับไม่ได้แตกต่างอะไรกับร่างปกติมากเลยนะ แต่ว่าจะมีเรื่องของท่าไม้ที่ต่างกันออกไปครับอย่างแรกคือแน่นอนครับว่าเปลี่ยนขาไรโนเนอะได้ท่าเป็น Rhino Kick มาคือท่าที่เอาส่วนขาตรงนี้เนี่ยเตะเข้าไปนะครับผมแล้วก็ท่าไม้ตายใหม่ครับมีชื่อท่าว่าเคียวชูอิเซน Rhino Shoot นะครับเหมือนเดิมเลยคือปล่อยมาดิโลออกมาแบบนี้เนอะ ตึ๊บตึ๊บแป๊บหนึ่งนะครับผมเป็นแบบนี้โอเค ผมใส่เข้าไปก่อน แบบนี้ใช่ไหมครับจากนั้นก็นำฝั่งขาที่เป็นไรโนครับเตะเข้าใส่อีกฝ่ายนะครับผมเป็นท่าไม้ตายใหม่นั่นเองนะครับผมคือท่าเคียวชูอิเซนไรโนชูตนั่นเองนะครับเป็นอีกท่าที่เกิดใช้งานนะแล้วก็ร่างนี้นะครับตามในเรื่องเลยคือ จะกลายเป็นร่างหลักของกาโอคิงที่เรียกออกมานะครับก่อนที่กาโอไบสันเนี่ยจะหายจากการบาดเจ็บนั่นเองนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับโดยถ้าเกิดดูกันดีๆนะครับร่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็นร่างที่น่าจะมีพลังมากกว่าร่างปกติเนื่องจากว่าเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเกิดนับกันดูดีแล้วครับส่วนขาของร่างนี้ครับเกิดจากการประกอบร่างของ Power Animal ถึง 2 ตัวด้วยกัน นั่นแปลว่าร่างนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราไปดีครับเกิดจากการรวมร่างของ 1 2 3 4 5 6 นะครับร่างนี้เกิดจากการประกอบร่างของ Power Animal ถึง 6 ตัวด้วยกันนั่นเองครับทำให้ร่างนี้เนี่ยถือว่าก็เป็นถ้าเกิดเราวัดกันตามค่าพลังแล้วเนี่ยครับจะเห็นนะครับว่าร่างนี้อาจจะมีพลังมากกว่าร่างอื่นนิดนึงก็ได้เช่นกันเป็นในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับผมโอเคแต่ว่าทีนี้ครับ แน่นอนการเล่นเนี่ยมันยังไม่จบเนอะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับว่าทำอะไรอีกเนอะแน่นอนครับว่าถ้าเกิดจำวันที่ผมรีวิวกันได้ครับ ถ้าเกิดเราเป็น Gao King Double Knuckle เนี่ยครับจะไม่สามารถคุมพลังได้เนอะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นของเล่นครับเราสามารถเล่นได้นะครับผมซึ่งนั่นครับว่าเราสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวใส่ชิ้นส่วนแป๊บหนึ่งแบบนี้แล้วก็ แบบนี้ ครับผมโอเค เท่านี้ครับก็จะกลายเป็น Gao King Double Knuckle Striker นะครับซึ่งถ้าเกิดให้พูดตรงๆเลยนะครับร่างนี้จะเป็นร่างที่แน่นอนครับว่า Gao King เนี่ยไม่น่าจะสามารถใช้พลังได้เต็มที่อยู่แล้วเนื่องจากว่าร่างนี้ครับเป็นร่างที่ใช้พลังในการต่อสู้ต้องบอกครับว่าเยอะเกินไปนะครับผมกินพลังของกาโอไลออนเนี่ยมากเกินไปอาจจะเป็นกลายเป็นว่าร่างนี้ครับอาจจะไม่กาโอคิงเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้เลยก็ได้เช่นกันนะครับผมเป็นในรูปนะครับแต่ว่านี่ก็เป็นการประกอบร่างอีกรูปแบบหนึ่งครับก็คือ Gao King Double Knuckle Striker นั่นเองนะครับซึ่งร่างนี้เป็นในร่างที่ไม่เคยโผล่ในเนื้อเรื่องนะครับหรืออีกรูปแบบหนึ่งครับ เรามีชิ้นส่วนเหลือเนอะเราสามารถนำประกอบแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งโอเค ต้องบอกก่อนว่าการประกอบร่างนี้ครับเป็นไปไม่ได้ในเรื่องแน่นอนเนื่องจากว่าปกติแล้วครับ ส่วนขาของกาโอไบสันเนี่ยจะต้องติดคู่กับตัวที่เป็นกาโอวีเกิลเท่านั้นนะครับผม แต่ถ้าเกิดเรานำมาติดแบบนี้เมื่อไหร่นะครับชึบ ชึบ แบบนี้นะ ก็จะกลายเป็น gaocracker ในอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองครับ ซึ่งจะเห็นว่าส่วน body ตรงนี้ครับ ได้กลายเป็นส่วน part เสริมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ใช่กาโอวีเกิลแต่อย่างใดนั่นเองนะครับผม เป็นในรูปแบบนี้ครับ แต่ว่าแน่นอนครับว่าก็จะได้ feel การประกอบร่างเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะ จากที่ว่ากอมาเซอร์ครับตอนแรกดูบึกๆเนี่ยครับกลายเป็นกาโอคิงตอนนี้คือดูกล้ามมัดๆเรียบร้อยแล้ว ส่วนกาโอมาเซอร์ครับดูกลายเป็นเหมือนกับหุ่นร่างแรกแทนนั่นเองครับผมเป็นในรูปแบบนี้รวมถึงร่างนี้ครับเป็นการประกอบร่างของ Power Animal เพียงแค่ 4 ตัวเท่านั้นด้วยนะครับ ก็จะเป็นคนละ feel กันเลยเป็นในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับผมโอเคเลยนะครับก็คือ ลูกเล่นการเปลี่ยนชิ้นส่วนของฝั่งกาโอเรนเจอร์นะครับ ซึ่งอย่างที่เห็นเลยครับว่ายิ่งเรามีหุ่นเยอะเท่าไหร่นะครับในซีรีส์นี้เนี่ยเรามี Power Animal หลายตัวเท่าไหร่ครับเราก็ยิ่งสามารถนำมาประกอบร่างกันได้หลายแบบมากยิ่งขึ้นนะครับ เช่น เราอาจจะนำหลายตัวครับมา mix รวมกันเปลี่ยนแขนเปลี่ยนขาในรูปแบบต่างๆให้ออกมานะครับหรือมีการติดอาวุธต่างๆเข้าไปก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าในตอนนี้เนี่ยเรายังสามารถเล่นได้เท่านี้อยู่นะครับเพราะเรามีหุ่นแค่ 2 ตัวเนอะแต่ว่าในอนาคตครับพอเรามีกาโอฮันเตอร์มีกาโออิคารัสหรือมีกาโอก็อตมาครับทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปครับเราจะมีร่างใหม่ๆขึ้นมาเล่นเนี่ยครับอีกมากมายมหาศาลแน่นอนนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ต้องบอกครับว่าเล่นได้แค่นี้ก่อนนั่นเองนะครับโอเค แล้วก็การรีวิวประจำวันนี้ครับก็จบนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นครับเอาไว้พบกันใหม่วิดีโอถัดไปนะครับ บ๊ายบาย